จะมีสักกี่ครั้งที่เราขับรถธรรมดาธรรมดานอนแล้วก็พักแล้วก็เที่ยวดูฟูจิ นี่คือประสบการณ์ที่หลายๆคนอาจไม่เคยลอง ได้อาบน้ำในที่สาธารณะ ได้กินข้าวท้ายรถกับคนที่รัก และได้นอนร่วมกันโดยไม่ต้องนอนโรงแรม แน่นอนครับว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปนอนในรถเก๋งธรรมดาธรรมดาคันนี้ แล้วก็เที่ยวรอบฟูจินะครับ มันสวยมากๆ เราจะกินข้าวไปกับวิวฟูจิ แถมกินในรถด้วยอ่ะ โอ้โห รถเช่าอ่ะ
ฟูจิซัง
จุดนี้เนี่ยเป็นจุดพักรถนะครับ ทางไปโตเกียวกับนาโกย่านะ เป่าฟังเพลงเพราะๆพี่แล้วก็ดูฟูจินี่นะครับ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆอย่าลืม กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องยังโกกับ Nuying Young ด้วยนะครับ
Very go give me five เย่
ไปอยากไปเล่นสนามเด็กเล่นแล้ว
หอมพีชหวานอ่อนๆ
ขอกินด้วย
ท่านท่านท่านแทน
สวยมาก
พี่หญิง พี่หญิงสวย ฮะ
เธอต้องไปภูเขาบ่อย
เฮ้ย คืนนี้นะฮะ ถ้าเราเดาไม่ผิด ตรงนู้นนะ ไกลๆลิบๆนั่นคือฟูจินะครับ พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเราจะเปิดประตูรถออกมาพร้อมกับเห็นฟูจิ เดาจะเดาผิดไหมแน่ใจไหมว่าเรื่องฟูจิอะ
ใช่ปะวะ
อ่ะเดี๋ยวจัดที่นอนกันก่อน เรานอนกันอยู่ที่roadside จุดพักรถเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นแถวฟูจิส่วนใดส่วนหนึ่งสักที่นี่แหละ เดี๋ยวให้พี่หญิงลงข้อมูลไว้นะฮะ คืนนี้ฝันดี คุณนายครับ แล้วเช้านี้ก็ตื่นแล้วนะจ๊ะ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่ วงแหวนรอบฟูจิสักที่หนึ่ง
โอเค ซึ่งตอนนี้หันหน้าไปทางนั้น นั่นคือภูเขาฟูจิใช่ไหมฮะ
วิวห้องนอนของเราคือ
นี่มีเด็กไม่อินอยู่หนึ่งคน
<laughs>
<laughs>
เออ
นอนสบายเลย นี่เรานอนตรงนี้ทั้งคืนนะครับ แล้วเช้ามาเนี่ย ตอนนี้เวลาที่นี่ประมาณเอ่อแปดโมงนะครับ เราก็ตื่นมา ยังไม่แปรงฟันนะครับ ตื่นมาเจอกับวิวแบบนี้ครับ ตรงนี้เป็น roadside station แถวแถวฟูจินะครับ เป็นจุดพักรถที่จอดนอนได้นะครับ ตรงนี้จอดนอนเห็นไหมมีรถบ้าน มีรถเก๋งรถตู้ อย่างคันส้มข้างหลังเนี่ยเขาก็จอดนอน แล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำรถข้างหลังให้นอนได้ ปูไม้เรียบ แล้วก็มีอุปกรณ์เข้าของเยอะมากฮะ อย่างรถตู้คันนู้นคันนู้นคันสีบรอนซ์ก็เช่นกัน เขาก็นอนกับเรามาตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ แต่ของเราแบบง่ายๆ คนไทยมาเที่ยว ก็เตรียมมาเอง อันนี้เตรียมมาเอง เตรียมมาเองเตรียมมาเอง บางชิ้นมาซื้อที่นี่ พี่หญิงเตรียมถึงกระทั่งหมอนที่บ้านมาด้วย
ข้างหลังเหรอ ขอแป๊บนึงลูก
ดูวิวครับ สุดยอด โอเค เก็บข้าวเก็บของใกล้พร้อมออกเดินทางนะครับ ถามว่าทำไมต้องออกเดินทางไว เพราะว่าตื่นมามันก็เช้าแล้ว อากาศมันก็ดี วิวก็สวยแบบนี้นะครับ เราก็จะออกไปหาของกินกันเหมือนทุกๆวันนะครับผม ฝาเรียบร้อยผมมาพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคครับ จะบอกเพื่อนๆว่า <coughs> ฟูจิเนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนก็เห็นฟูจิเยอะแล้ว ใครก็ถ่ายรูป คนไม่เคยมาก็ถ่ายภูเขาไฟฟูจิ แต่เนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศการเที่ยว การมาดูภูเขาไฟฟูจิ และสถานที่ต่างๆที่ประเทศญี่ปุ่นได้อย่างสิ้นเชิงเลยครับ ด้วยการนอนในรถ นะครับ ไม่ง้อโรงแรมครับ ทุกครั้งที่เรามาเนี่ย ถ้าโรงแรมถ้าสิบวันก็ประมาณ สามสี่หมื่น สิบห้าวันก็สี่ถึงห้าหมื่นนะครับ ครั้งนี้ประหยัดไปเยอะเลย
มานานด้วยไง
เพราะว่าพี่นุพี่หญิงชอบมาทีก็มานานเสียได้ค่าตั๋ว <laughs> ก็เลยมาทีหลายวัน คราวนี้รู้สึกประหยัดมาก แล้วพอนอนแบบนี้นะ กลายเป็นว่ากินแบบเซเว่นแฟมิลี่มาร์ทซึ่งมีของอร่อย ก็เยอะ มันไม่เหมือนบ้านเรา มันไม่เหมือนจริง อากาศมันดี อาหารมันเป็นญี่ปุ่นนะเนาะ แล้วก็เหมือน packaging ก็ทำดี การกินก็ง่าย กินในรถก็ได้ กินที่ร้านก็มีที่นั่ง ซะส่วนใหญ่
ตั๋วเท่าไหร่
ห้องน้ำในร้านก็มีสะอาดด้วย
ค่าตั๋วเท่าไหร่
ตั๋วเครื่องบินเรามาเมษาปลายเมษาประมาณหมื่นสองไปกลับ
สอง
แต่เป็นเวียนะครับ
ต้องลงในไลน์
ซึ่งพี่หญิงมีทำคลิปวิธีการต่อเครื่องให้ดูด้วย เช่นกันในคราวนี้ โอ้โห มาเที่ยวหนึ่งครั้ง เราทำคลิปให้เพื่อนๆเยอะมาก เสียงแหบนิดนึงนะฮะ <laughs> อากาศมันเย็น ไปละ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะจ๊ะแทนแทนเพื่อนๆครับ และนี่คือมื้อเช้าของพี่นุและพี่หญิง ข้าวหน้าเนื้อเซเว่นอีเลฟเว่นครับ ด้งเนื้อ
แล้วก็น้องภูผาด้วยครับ
โอ้โห ด้งเนื้อวากิว แล้วก็มีแจมตลอด มีแจมตลอด
ใครนะครับ
นะฮะ
น้องภูผาครับ
น้องภูผานะครับ
กินอะไรครับน้องภูผา
น้องจอบ
นี่ครับ นี่คือมื้อเช้าของเรานะครับ ด้งเนื้อเซเว่นอีเลฟเว่นของพี่หญิงกินอะไรนั่นน่ะ
ไก่
ไก่ จะบอกว่า Family Mart Lawson เซเว่นหลักๆที่นี่นะฮะ แล้วมีอีกอันหนึ่งอะไรนะ จอรี่อ่ะ คือซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ สะดวกซื้อที่ญี่ปุ่นนะ เป็นอะไรที่สวรรค์ของคนไทยหรือนักท่องเที่ยวพอสมควรนะฮะ
เบ็ดเสร็จสองพันสอง
เออ คือไปเสร็จเช้านี้มื้อเช้านี้ สองพันสองร้อย เยน
กาแฟด้วยนะสองแก้ว
เออรวมกาแฟละก็ห้าร้อยบาท
น้ำด้วย
นี่ ลูกพีชอยากลองอยากลอง ที่มันมีของแปลกที่บ้านเราไม่มีเยอะ กาแฟสดที่นี่อร่อยนะ อร่อยเลยโดยเฉพาะกาแฟนมพวกลาเต้นะ แต่พี่โนกินกาแฟดำเพื่อสุขภาพคนแก่ พูดเยอะมากอะ่ะ แต่ที่สำคัญคือดูนี่ครับแทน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 เราจะกินข้าวไปกับวิวฟูจิ แถมกินในรถด้วยอ่ะ โอ้โห รถเช่าอ่ะ ซื้อมาลอง White Peach เซเว่นอีเลฟเว่นเป็นไง ลองชิมสิ นี่ชิมน้ำใช่ไหม
ชอบอ่ะ
เหรอ แต่พี่นุชอบมาก หอมพีชหวานอ่อนๆ
นี่เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ฟูจินะครับ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
โอ้ มีสนามเด็กเล่นให้เด็กด้วยอ่ะ
Feel the sweat inside my palm.
ใกล้ๆกับจุด พักรถของเราจอด รถ
Play with me like cats and a string.
วิว ฟูจินะครับ
Understand the pain of
และสนามเล่นอย่างดีดูสนามหญ้าสิ
ever wanna give me wings.
โอ้โห
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep
เอาเป็นยังไงกันล่ะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับและนี่คือลานจอดรถอีกหนึ่งลานนะครับเมื่อกี้ลานที่เราพาไปก็ว่าสวยแล้วลานนี้ก็ยังเห็นฟูจิด้วยนะฮะเป็นจุด roadside อีกจุดหนึ่งที่เป็นที่ที่เราจอดพักรถกันแบบสวยงามมากแล้วก็วิวสวยมากอันนี้เป็นคืนที่สองแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เมฆเยอะจริงๆที่เห็นด้านหน้าเนี่ยคือฟูจินะฟูจิลูกเบ้อเริ่มเลยครับตรงที่เราจอดรถเนี่ยก็จะมีลานเนี้ยที่ให้เราได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจชมวิวฟูจินะครับแถมยังมี Starbucks แล้วก็มีซุปเปอร์ศูนย์อาหารอร่อยๆใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้เราก็ชิลกันได้เลยตามสบายเห็นไหมฮะน่ะฟูจินะฮะคงไม่เห็นเพราะว่าเมฆเยอะมากไปไปเดินเล่นชมวิวกันต่อนะจ๊ะ
I'm with you, I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting.
และตอนนี้เนี่ยเราได้ขับรถมาจอดที่ลานจอดรถที่เราจะนอนที่นี่กันนะครับนอนในรถที่นี่อนุญาตให้คนญี่ปุ่นคนไทยคนต่างชาติที่มีรถนอนได้เลยนะครับ
บ่นอะไรครับ
นี่และดูทางนู้นครับดูทางนู้นครับท่านท่านท่านแทน
สวยมาก
พี่หญิงพี่หญิงสวยฮะ
เธอต้องไปภูเขาก่อน
เฮ้ย
สวยมาก
นี่นะครับ
ดูด
เนี่ยน้องคนนี้แหละเดินมาเข้ากล้องเฉยเลยโอ้กูกำลังถ่ายฟูจิอยู่อะไรอย่างงี้ฮะฮะ
ิ ไปฉี่ดีกว่า
นี่มันคือวิวฟูจิซึ่งเห็นพระอาทิตย์อัสดงนะฮะอัสดงแปลว่าพระอาทิตย์ตกปะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละครับแต่เรามาไม่ทันพระอาทิตย์ตกสวยมากวิวนี้นะครับกับสตาร์บัคและก็ฟูจิถ้าช่างภาพเทพๆมาถ่ายคงสวยน่าดูเอาละครับในแค่นี้เราจะไปจัดที่นอนกันแล้วนะครับของกินเพียบตอนตื่นเช้ามาเราจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่นี่นะฮะไม่รู้ว่าจะตื่นมาทันถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันหรือเปล่านะครับคิดว่าไม่ทันนอนแล้วครับคุณนะครับนี่คือการ set up ถุงดำนะครับสกอตเทปอุปกรณ์ก่อนที่จะนอนนะครับนี่ฮะ
ต้องการรูแค่ไหน อันนี้เราจะเปิดรูไว้นะบ้านเนี่ย
คืนคืนนี้รูคนใหญ่เพราะว่า
เหมือนร้อนเนาะ
ใช่อากาศอากาศไม่เย็นครับ
โอเคไหม สองนิ้ว
ได้เลยครับ นี่แล้วเราก็จะมีที่เปิดกว้างขนาดนั้นนะฮะเรามีตะข่ายใช่ไหมครับพี่หญิงอ๋อเมื่อเช้าพี่หญิงถ่ายให้ดูแล้วนี่เออ เรามีตะข่ายเหมือนมุ้งลวดนะสั่งมาจาก Lazada เนี่ยนะครับ Shopee นะฮะอ่ะมา set up มาดูกัน อ่านี่ครับสุดยอดแล้วเราก็ได้แบบนี้เลยครับมืดตึบนี่เป็นมุ้งลวดนะฮะ มุ้งนิ่มๆอากาศเข้าได้คืนนี้มันเย็นประมาณที่หน้าจอบอกว่า ยี่สิบสามองศานะครับไม่หนาวมาก ก็เลยเปิดรูใหญ่หน่อย
Lay down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster.
อ่าดับไฟเลยครับห้าฝันดีแล้ว
เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะครับเพื่อนๆ
โอเค โอ้เพื่อนๆครับเช้านี้เราตื่นมากินข้าวกินปลาที่เซเว่นอีกแล้วกินง่ายๆนะครับลองท้องไปก่อนเพื่อที่จะมาดูฟูจิ ฟูจิยังไม่โผล่มาเลยอ่ะเห็นนิดเดียวเห็นไหมไม่รู้จากกล้องจะเห็นหรือเปล่า ครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะหลังจากเราตื่นเช้ามาแล้วมาดูฟูจิก็ไม่สมหวังเพราะว่าเห็นเน็ตเดียวนะครับเมฆเยอะมากทีนี้ลานจอดที่เราจอดเนี่ยเราพาเพื่อนๆไปนอนรอบฟูจิมาสองคืนแล้วใช่ไหมฮะคืนนี้คืนที่สองแล้วน่ะตรงนู้นน่ะเป็นอีกหนึ่งลานจอดเป็น roadside station ที่มีชิงช้าสวรรค์มี activity มีพิพิธภัณฑ์สำหรับเด็กมีอะไรต่างๆกิจกรรมมากมายเห็นเขาว่าร้านขายเยอะเราจะพาไปดูกันนะจ๊ะโอ้ว้าวสุดยอดครับสุดยอดไปเลย ที่นี่คือสถานี FUJIGAWA นะครับ service area นะครับที่นี่ service area เขาน่ารักเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ฮะหาทางเข้าหาทางเข้านี่ไงมีป้ายอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ ร้านอาหารเยอะมากแถมมีที่ให้สาวๆอย่างพี่หญิงช้อปปิ้งด้วยนะ แล้วก็มีที่ให้เด็กๆเล่นเออไม่มานอนนี่ พักรถแบบนี้จะไม่ค่อยมีห้องอาบน้ำนะครับก็ทำได้แค่ห้องน้ำสุขลักษณะฉี่อึแล้วก็แปรงฟันล้างหน้านะจ๊ะอ่า โหลานจอดใหญ่มาก ตลาดนัดของมือสองด้วยนะครับน่ารักมากเลย
นี่นี่ดาบของจริงหรือ
ของจริงครับเนี่ย ว้าวนี่คือฟูจิสกายวิวนะครับถึงแล้วนี่คือทางเข้านะครับเมื่อกี้เราไปเดินเล่นกันในตึกนู้นนะครับอ่าภูผานำเพื่อนๆไปครับ เท่าไหร่ครับค่าขึ้น
คนละเจ็ดร้อยเยนครับเอาเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลยครับตัวไปเลยครับ เอาบัตรไปให้พี่ครับ โอเค นี่เป็นกระเช้าแบบนี้ ว้าวอาริกาโตไซมาด้วย
ありがとうございます。
ครับ เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นอันไหนนะทุกคนตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไปดูข้างบนกันอีกทีนะครับ โอเค ว้าวไปเลย ว้าว Thank you โอเคภูผาชอบไหมครับ สนุกไหมครับ
ไม่ชอบครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสูงเกิน
เออกลัวแล้วเหรอครับ
หลังจากจุดนั้นนะฮะจุดพักรถจุดที่ สาม ที่เราพาทุกท่านไปเดินเล่นกันนะครับ ชมความสนุกสนาน สวยงามของทิวทัศน์บริเวณรอบๆฟูจินะฮะอยากให้เพื่อนๆนะฮะลอง search ดูนะครับ ถ้าใครที่ไปแถวนั้นอีกจุดหนึ่งก็คือมินาโตะพาร์คนะครับ มันเป็นสวนน่ารักน่ารักที่คนญี่ปุ่นมาพักผ่อนกันนะฮะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยจะเห็นเด็กญี่ปุ่นคนไทยครอบครัวมาพักผ่อนกันน่ารักมากนะฮะติดทะเลทางด้านขวานะฮะทางด้านซ้ายมองเห็นฟูจิชัดเจนสวยงามดั่งภาพนี้เลยจริงๆนะครับ
Pins pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh,
โอ้พี่ผาภูผาขับเลยสนุกไหมครับ
I better not text
สนุกครับ
เราจะออกจากเกาะฟูจิแล้วนะครับ เพื่อไปยังทะเลกว้างใหญ่ทางนู้นนะครับ
You get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.